สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel intheair ครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาอัด reaction เพลงใหม่ของ HYOLYN กันนะครับ เหมือนเราเพิ่งปล่อยมาด้วยนะ แล้วก็คนต้องบอกว่าคนแบบ hype มากๆกับเพลงนี้เนาะ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะชื่อเพลงว่า Wait นะครับ ไปดูกันเลย สวยมากอะแบบฉากตรงเนี้ยสวยมากเลยอะชัวเออ ตูดเป็นตูดก้นเป็นก้นนะ เมคอัพสวยมาก หน้าสวยแบบ สวยมากมีความเป็นแบบสาวชาวเกาะอะชอบเลยอะดีดีครับถ้าเต้นจึ้งเลยปะเออ สวย เหมือนถ่ายแถวเอเชียเลยอะอินโดงอินโดอะไรอย่างเงี้ยเนาะภูกงภูเก็ตเนี่ยสวยเนาะแต่ไม่รู้นะเขาถ่ายที่ไหนท่าเต้นอะผิวเขาแบบเนียนมากเลยเนาะสวย เออ เออโยโยโยโอ้ my god สวย สวยอะค่ายมวยปะมวยไทย มวยไทยจริงด้วย เออท่าเต้นอะเซ็กซี่มากโอ้โหท่าเต้นอะเออตัวแม่ซัมเมอร์อะอุ้ยลุคนี้สวย เออ โอ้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 โยโยเวอร์เมื่อกี้ ทุกคนเห็นเหมือนกัน <laughs> เห็นเหมือนกันใช่ไหม โยโยเวอร์ ลุคหน้าปลาสวยมากเลยอ่ะ เนี่ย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 สวย สวยมาก แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ ขอดูอันนี้ก่อน อ่า director นะครับ คุณจูใช่ไหมจู แต่เหมือน เหมือนเขาจะทำอันนี้ด้วยนะ อะไรนะ เป็นเบื้องหลังอะหรอ ถ้าจะไม่ผิดเหมือนจะมีบางซีนที่ถ่ายแถวแบบฟลอริดานะ ที่ ยู เอส เอ เนาะ เพลงดีมากเลยติดหู I don't wanna wait wait ติดหูเลยติดหูชอบ เพลงดีเราไม่เราไม่จำเป็นต้องไปพูดถึงเรื่องของเสียงร้องเนาะทุกคนรู้กันหมดว่า HYOLYN คือที่หนึ่งอยู่แล้วเรื่องเสียงร้องนะ เซ็กซี่ขยี้เม็ดสุดๆชอบมากเพลงดีมากๆเลยอะเออทุกคนไปฟังกันเยอะๆนะครับแล้วก็ หวังว่าทุกคนจะชอบเพลงนี้นะครับแล้วก็หวังทุกคนจะชอบคลิปนี้ก็ มีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์บอกด้านล่างได้นะครับติชมกันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย